ต้นฉบับคลิปจากนามักให้เสียงพากย์ไทยโดยคุณอันโด เมื่อ สามสิบ ปีก่อนหน้านั้น
พ่องครับดูสิผมโยนลูกบอลละพ่อดูสไปเดอร์แมนเยอะไปเปล่า
กูบอกว่าอย่าขัดตอนกูพูดไงไอ้เด็กเหี้ยเฮ้ยนั่นมันเออมันมาแล้วเหรอปิกาจู อ้าใส่จุ อายโยย
มึงเอาพ่อกูไปทำซอยจุไอ้ปิกาจู
จีแดงฉันจะล้างแค้นกูจะฆ่ามึงยิงมึงตัดลิ้นมึงแล้วก็ยิงลิ้นมึงอีกทีตัดกลับมาณปัจจุบันบอยนั้นได้แข็งแกร่งขึ้นจากการฝึกโดยการเอาไส้กรอกร้อนๆมาตีที่ก้นของตัวเองเป็นประจำทุกวันจนตอนนี้ทำให้เขามีกล้ามตูดอันแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีและเป็นที่มาของฉายาจอมมารกล้ามตูดของเขาพ่องเมือ พ่องเมือ พ่องเมือ พ่องเมือเอออะไรวะแม่งโอ้ยคนจะหลับจะนอนมึงจะมาโวยวายอะไรหน้าบ้านกู ปิกา จู ปิกาจูฮะปิกาจูละละหรือว่ามันในที่สุดกูก็เจอตัวมึงบอยเอาไข่กูคืนมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ย เฮ้ยในที่สุดในที่สุดฉันก็เจอตัวแกปิกาจู มึงแดกพ่อกูเป็นซอยจุในตอนที่แล้วมึงแค่แอบไปตัดไข่มึงมาสองข้างตอนมึงหลับมึงโกรธอะไรขนาดนั้นฉันจะล้างแค้นให้พ่อของฉันเตรียมตัวตายซะฉันไปฝึกมาแล้วจนตอนนี้ฉันดูดซับพลังของเม็ดม้าสีทองมาหมดแล้วถึงคราวที่แกต้องตายย่า ในตอนนี้ไม่มีใครหยุดฉันได้อีกรับไปซะปิกาจูอะไรของแม่งวะนะโอ้โหโดนชนลูกตากูเต็มๆเลยโอ้โหแต่ก็แค่นั้นละบอยแค่นี้มันยังกระจอกว่ะแล้วมึงคิดว่าการโดนตัดไข่มันเป็นเรื่องตลกเหรอนี่
โอ้แม่งตบกูกระเด็นยังกับลูกเมียน้อยเลยโอ้เจ็บอ้าวเอายังไม่หยุดอีกอ๋อ
เออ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 มา ไม่ไหวจริงๆเหรอเนี่ยเอ้ย ไม่ว่ายังไงฉันก็จะฆ่าแกให้ได้เยอะ จงดูซะนี่แหละพลังที่ได้มาจากการดูดซับพลังของเม็ดม้าสีทองนะบ้านะจะแปลงร่างเป็นไททันเหมือนฉันอย่างนั้นเหรอเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่มีกล้ามตัวที่แข็งแกร่งมันไม่มีทางทำได้นี่นั่นก็เพราะว่าฉันได้ใช้วิธีการฝึกกล้ามตัวประจำตระกูลโจสตาร์ยังไงล่ะโดยการเอาตัวไถพื้นรอบโลกเป็นเวลา ยี่สิบ ปีจนในตอนนี้ฉันได้รับฉายาจอมมารกล้ามตูดยังไงเล่า จอมมารกล้ามตูดงั้นเหรอมีหน้าเรามันถึงได้ดูดซับพลังจากไข่ทองคำของฉันไปได้ปณิพานยิ่งสูงความมุ่งมั่นยิ่งต้องแรงกล้าฉันจะจัดการกับแกแม่งดูหนังมาเวลเยอะเหมือนพ่อมันเลยนี่หว่าเฮ้ยไอ้ปากหมาแดกพ่อกูไปซอยจุ๊บไม่พอยังล้อเลียนพ่อกูอีกมึงตายแน่เยอะแล้วดูหนังเยอะมันไม่ดีตรงไหนมันเสริมสร้างจินตนาการและความรู้ให้เด็กกำลังโตนะไอ้แม่เยอะตายมีความตั้งใจแต่ก็ยังอ่อนหัดเยอะหัวกูอีกแล้วมึงมันก็ดูหนังมากแล้วหลอนมันพ่อมึงนั่นแหละเยอะเฮ้ยฮะฮะเฮ้ยปัดเกว้งควายเฮ้ยแม่งหลบได้อีกอืมก็ใช้ได้นี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยแม่งว่าแต่กูมึงเองก็ติดละครไทยเหมือนกันนั่นแหละแล้วมาทำเป็นพูดว่าคนอื่นติดหนังมึงดูถูกละครไทยเหรอกูจะจัดการมึงด้วยเข่าพญาไฟเดี๋ยวนี้แหละไอ้ปากหมาแน่จริงก็เข้ามา
ท้ายที่สุดแล้วบทสรุปของการต่อสู้ระหว่างแฟนหนังนอกกับแฟนหนังไทยจะเป็นอย่างไรนั้นไม่มีต่อแล้วจ้ะ